วัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้ Google Slides บน smart phone ครับ อย่างแรกนะครับ ต้องมี Google Slides ก่อน ไปเปิดแอปก่อนนะครับ ต่อมานะครับให้ไปที่บวกนะครับ พอกดไปแล้วนะครับ ก็จะมีงานนำเสนอใหม่ครับ กับเลือกเทมเพลต ผมเลือกกดเทมเพลตไปนะครับ จะมีเทมเพลตขึ้นมาเยอะแยะให้เราเลือกสรรได้เลยนะครับ พอเราเลือกเทมเพลตที่เราต้องการนะครับ อ่า ตัวสไลด์จะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลยครับ ผมเลือกเป็นสไลด์ที่หนึ่งนะครับ อ่า ผมจะคลิกตรงจุดสามจุดด้านบนนะครับ ผมจะเปลี่ยนธีม สไลด์ใน smart phone สามารถเปลี่ยนธีมได้เลยครับ มีธีมให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ และต่อมานะครับ ผมจะคลิกที่พื้นหลังสีฟ้านะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ มีสีให้เลือกหลายแบบเลย และต่อมานะครับ คลิกไปที่ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรสามารถทำเป็นหนาได้ มีเส้นด้านล่างได้ เปลี่ยนฟอนต์ได้ หรือเปลี่ยนสีได้ครับ ต่อมานะครับ ผมจะเลือกเป็นหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองสามารถเพิ่มรูปได้ เรากดไปที่จุดสามจุดครับ แล้วกดคำว่ารูปภาพ เกือบเลือกรูปเลือกจากรูปภาพนะครับ เราสามารถเลือกรูปจากโทรศัพท์ของเราได้เลย รูปของเราที่เพิ่มมานะครับ สามารถขยายใหญ่ได้เล็กเล็กลงได้นะครับ ต่อไปก็จะกดเป็นลูกศรครับ ลูกศรสามารถเปลี่ยนสีได้ เพิ่มขนาดได้ การนำเสนอมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ